ปลาดีปลาลุงมาพอกับสองน้องเคน
สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุงเบิดสุขุสุคน ร้านก็ได้มาม่ามาซองแก๊สแล้วก็ไข่เพาะปะลุง
มาฮอดเลย ไข่แพ็คหนึ่งมีมาช่องแก๊ส
ไข่ก็ มีแต่หน่วยบากใหญ่ปะลุง
มักถั่ว มักพริกน้ำมัน ไข่แล้วก็เรื่องอันนี้เงินเดือเรือแสนหนึ่งไปลุง
เงินก็เหลือแสนหนึ่งปะลุงถ่ายจบได้ลูกลายตาดิ เพราะว่าจงไว้ให้เพิ่นเมื่อโรงเรียนปะลุง
เงินที่มันเหลือน่ะ
แมวแมวแมว
เงินที่เหลืออันนี้ก็ไข่ปะลุง
แมว
ไข่ก็หน่วยบากใหญ่นะ
แมวแมว
ถ่ายเอาให้ปะลุงเบิ่งลูก
งูไห่
ไข่ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแม่ลูก
เปิดแฟลชกับอะไรไปลุง
แจ้งอยู่บ่ลูก
เอานะ มาถ่ายแล้ว
น้องแคนกินขนมสะเกตปะลุง
สบายดีป่ะลุง
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณเด้อ คุณป้า ที่ฝาก ฝากเงินมาซื้อไข่ เป็นนัวหมักตัวหมักพริกน้ำมันพืช มีมาช่องเกตขอบคุณขอบคุณหลายๆคอยลำรวยกว่าเก่าเด้อคุณป้า
น้องแพตตี้
ขอบคุณขอบคุณเด้อป้าลุงที่ฝากของมาให้คุณป้าจากเมืองนอก
คุณป้าจากกรุงเทพลูก
นี่มาม่า กับมักถั่วมักพริกขอบคุณ หลายเด้อ
นี่โดนัทปะลุงอันนี้โอ้
เป็นยังไงแฟน
แม่น้องแคนปะลุง
ถ้าเอานมให้น้องเดี๋ยวนี้สบายดีป่ะลูก
ลานก็มาจนมืดปะลุง
เลย
เดี๋ยวมาหอดกับผู้ที่ขามเลย
เมื่อป่ะลูกสังเกตขึ้นว่าบ่เห็นหุ่น
โดย จนบ่เห็นหุ่งอันนี้ก็คือมาม่าแล้วก็ทงสุรสปะลุง อันนี้ก็เงินเพิ่นเหลือแสนหนึ่งจงไว้ให้เพิ่นเมื่อโรงเรียนปะลุง
เงินที่เหลือสุ
แล้วก็ได้มาม่าซองแก๊ส แล้วก็ได้ไข่
มาตรงแล้ว
ถาดหนึ่งปะลุงได้ไข่แพ็คหนึ่ง แล้วก็มี
หมักพริกแน่
มีน้ำมันเทาะปะลุง น้ำมันนั่นคือน้ำมันปะลุง
มันหมูแม่มันจ้า
แล้วก็มัก มักพริกปะลุง เพราะว่าบ่มีมักพริกกินร้านก็เลยจัดมาปะลุง ซื้อมักพริกแน่ แล้วก็ซื้อชูรสแน่ แล้วก็ขนมแน่ขนมก็มาฮอดบลึมบึมบับหมด ปะลุง
จนว่าบ่ทันละแกะปลาลูกลาก็จนน่ะสิบ่ได้ถ่ายให้ปลาลุงเบิ่งร้านหิวปลาลุงพากันกินเอาว่าซั่น
โดย มาจนมืดปะลุงเลย
เนอพากันกินแล้วปลาลุง
ร้านก็ถ่ายคลิปให้น้องแคนเพราะว่าน้องแคนเปิดให้
ขนมกันเลย ย่าปลาลุงก่อนลูก
เพิ่นยันบ่ทันน้องปะลุง
ป้าบักถั่ว
นั่งตะแม่แม่น้องแคน ดูความเพิ่นอยากเข้าปะลุง
แค่กระโปรง
ดีใจแฮง จนลอง จนหายเลยปะลุงน้องแคนดีใจมันนี่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่ช่วยอุดหนุนหลานมาตลอด ทั้งคุณป้าพ่อมไข่ก็หน่วยบักใหญ่เด้ ป้าลุง
ใส่บัว
ไข่ก็สังเกต
ไข่กับ
ไข่เบอร์หนึ่งป้าลุง อันนี้ก็เงินเหลือแสนหนึ่งก็ล้านก็สิได้เก็บให้ลูกเมืองโรงเรียนนั่นแหละป้าลุง กับมาม่านี่
มึงกินลายแล้วมึงตาก็โอเค
ก็หมักพริก แล้วก็มีหมากเล่นหมากนาวป้าลุง อันนี้คือของ ของป้าป้าลุง
ดีพะโล้
ป้าเพิ่นเอาให้
มักบัว
มาตำกับผักหอมผักหอมก็หัวบักใหญ่ป้าลุง
นี่พะโล้
ผักหอมสังเกต
ปักลาย ปักลายหนึ่ง
อืม
นี่ปักลายมันลุง
เออห่อมักถั่วเลย
โดย
โอ้ ตามแคน
หัวผักหอม
ยังเนี่ยเพราะ ยังเนี่ย
อันนี้ก็หมักถั่วปลาลุงประเทศเอาให้ นี่คือหมักถั่ว
ยังเนี่ย ยัง ยังเนี่ย
นี่ก็หมักถั่วปลาลุง ร้านก็สิตำเลยตำกินแรงเลยปลาลุง
ทอดไข่
กับทอดไข่ ร้านก็สิเอาไข่ให้น้องแคนทอดปลาลุง เอาไข่มาดู
ยัง
อันนี้ก็คือดังไฟอยู่ครัวปะลุง น้องแพตตี้มาตีไข่ทอดลูก กินข้าวมา ไอ้แม่ตำหมักถั่ว นี่คือหมักถั่วแหละปะลุงพอประเทศนะให้ตีไข่ดูน้องแคน ทอดไข่ไว้ ทอดไข่ให้สู่ปะลุงเบิ่ง
อ้าว
พูดไข่อยู่นอกพูดลูกไปเอานี่นี่ถ้วยเนี่ยเออ
ทอดไข่หกฟอง
โดย
จะทอดทั้งหลายทอดสามก็พอ
เด็กๆเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกินปะลุง ให้เพิ่นเฮ็ดกิน
มาสิเพชร
เพิ่งนั้น
น้องแพตตี้สิทอดไข่เอาถ้วยใบใหม่ลูกถ้วยใบหน้าแตกเลยลูก
ใจคือใจหัว
เออหัวเอา เอามาอีกสองพองน้องน้องนั้น ไปลูก
มันกินบ่เบิดดอกมันสิกินเขาไปเลย สิกินน้ำ ลูกป้าก็มี
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์เข้ามา ร้านก็ดีมกดีใจหลายๆน้องแคนเพิ่นกำลังการกินข้าวบ่ลุง เพิ่นเมื่อยเลย เพิ่นถ่ายนั่นหนึ่งแล้วให้ร้านถ่ายปะลุง ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อ น้องแพตตี้กำลังสิทำครัว ทำกับข้าว
หมาตัวนั้นน่ะคบหมาเนาะ จนใจมันเป็นหลอนนะ
มาแต่ใด เพิ่นก็กำลังอันเฮ็ดครัวปะลุง ภาษาคนบ้านนอกนั่นแหละ ก็สิมืดแน่เอาดอกไผ่มาแน่เฮ้ย เฮ้ย ปลดดอกไผ่มาแน่ให้แพตตี้เฮ็ดกินนี่ บ่เห็นหุ่งนี่ กล้องมืดนี่ให้ปะลุงเบิ่งนี่
โอ้ไปปรุงเอามาปรุง
ผักหอมน่ะล้างมาให้ลูกแน่
ไปใส่ซะก่อน ผักเทียมเด้บ่มีบ่
นี่เอามาหอยนี่หอยจันนะนี่นี่ผูกเสื้อ ผูกมาเนี่ย ข้าจับกล้องนะ
อุ้ยอย่ามาบัง
กำลังเห็ดกินปะลุง
เงียบไปทางนั้น
น้องแพตตี้ ล้างผักหอมใส่ลูกเห็นบ่พูดพูดผักหอมอยู่เนาะพูด
ผักเทียมหัวใหญ่ก็คือมีอยากจะเห็นของมัน ยังบ่ได้นะ
กำลังเห็ดกินปะลุง ทุญาปะลุงน้องนั้น ก็สิตำหมักถั่วปะลุง แล้วก็น้องแพตตี้สิทอดไข่
เอาใส่ระบอกเกลือจังหน่อย ใส่เค็มหลายบ่เป็นตะกินเด้อ
พอแล้วลูกเออบ่ใส่หลาย ปรุงลงหม้อนะปรุงลงซะก่อน ทอดไข่ก่อน เบิ่งพ่อปรุงให้ แม่ปรุงให้บ่ ปรุงหม้อลงก่อนเบิ่งเบิ่งหม้อน้ำร้อนนี่
สุ
กูก่อน ห่อนปะลุง กำลังสละวนเอาข้างขึ้น
น้ำมันเด้ มาเอาน้ำมันเด้ น้ำมันเด้ อ่ะ
จับจับพอสิดึงหัน ดึงขึ้น
เปิดไม่ได้
เบิ้งเบิ้งดึงตัวนี้ขึ้น จับ
เนี่ยขาด
น้องเพชรติ บุจักในไข่ปะลุง เพชรติเอาบ่วงเจาะเบิ้งเบิ้ง
มามาเฮ็ดให้นี่ เฮ็ดบาดเดียวเลยตลกเลย
บ่เห็นนั่นน่ะ
มามามาเฮ็ดให้
เบิ้งเบิ้ง อ่ะ บีบลงมัน เออ บีบลง น้องเพชรติทำกับข้าวปะลุง ลานก็ห้องก็มาหอบ อย่าบีบแห้งหลาย
เข้ามา
ใส่อีกเบิ้ง
บ่ลง พอพอ กินมาม่าหมู อุ่น พอพอ
เอาผักหอมใส่แล้วกระเทียมใส่แล้วบ่
เออ
เอาลงมาเนี่ย น้องกะติทอดไข่
เข้มจักคุณลูกเลย เอ็น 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 เข้มที่ ไปตัดสิเซ่ บ่แซ่ อัน อืม
เดี๋ยวข้าว
อาหารก็แน่นะอาหารก็ น้องไปตินี่ค่ะไข่บ่เป็น
สำนี้นี่เนาะ กำลังเป็นแผ่นปะลุง น้องแพตติทำกับข้าว
น้ำมันสิเบิดแล้ว
เบิ้งเบิ้งพ่อปี
ไป แล้วเอาไปล้าง ล้าง
อย่าพาอย่าพา
โอ้น้ำมัน น้ำมันจะพอดี
อย่าเฮ็ด
เค็ม อืม
โอ้ยยับออกยับออก ตักออกมาลูกเออใส่กระโตก แค้นถ่ายนะแค้น ได้สิบห้านาทีแล้ว สิบ
ว้าสิ
สิบเจ็ดก็ได้
แบตชีวิตได้ได้พอ มันเลยสองพอสี่ล้านเนาะ ลาดิเด้อป่าลุงผักเบิ่งผักส้มสองแคนผักเป็นกำลังใจส่งแคนอะไรพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้ว
สบายดีปะลุง